ชาวบ้านตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมาแสดงความยินดีกับคุณพิชยาโพธราษฎรค่ะ คนนี้เป็นว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อนะคะ เธอเป็นผู้หญิงข้ามเพศที่ชนะการเลือกตั้ง ได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านให้มาบริหารท้องถิ่น คือที่ผ่านมาคุณพิชยาช่วยเหลืองานชุมชนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็นที่รักของคนในชุมชน ชาวบ้านดีใจค่ะ ที่เธอชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ คุณพิชยาก็บอกว่าจะสานต่อพัฒนานโยบายของนายกอบตคนเก่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูประเพณี วัฒนธรรมชนเผ่า การส่งเสริมอาชีพและการกีฬาให้กับเยาวชน การได้รับเลือกมาทำงานท้องถิ่นครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ตัวเองค่ะ จึงอยากให้เพศทางเลือกภูมิใจ ว่าปัจจุบันสังคมเปิดกว้างให้โอกาสคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ได้ทำงานเพื่อสังคมมากขึ้น ส่วนผลการเลือกตั้งนายกอบตกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ผู้ชนะการเลือกตั้งเป็นอดีตนายกคนเดิมค่ะ ได้คะแนนไปกว่า หนึ่งพัน คะแนน ส่วนร้อยตำรวจเอกวีรพงษ์แดนพิมาย หรือว่าผู้กองเขียวผู้สมัครนายกอบตเขตเบอร์หนึ่งที่เคยหาเสียงด้วยการก้มกราบเท้าชาวบ้าน และสร้างสีสันในช่วงของการหาเสียง ปรากฏว่าแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ แต่ร้อยตำรวจเอกวีรพงศ์ก็บอกว่าไม่เสียใจนะคะที่ก้มกราบชาวบ้าน เพราะว่าทำไปด้วยความจริงใจ พอผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับค่ะ